รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียนวัดบัวขวัญมีทัพราชบำรุงจังหวัดนนทบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง โรงเรียนคุณภาพแบบ stand alone ที่สร้างความสุขต่อการเรียนอย่างมีคุณภาพของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง การพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต Backward สูตรคูณ หรือการท่องสูตรคูณย้อนกลับของโรงเรียนวัดทานพูดจังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอการจัดการเรียนรู้บูรณาการท้องถิ่นเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ เรือยาวเพชรน้ำค้าง พรหลวงพ่อชัย หลอมดวงใจในสายธาร ของโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสจังหวัดปทุมธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง รวมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป